เอาล่ะ แล้วเราก็กลับมาอยู่กันที่ยันเดเระเวอร์ชั่น 2015 นะคะทุกคน ซึ่งก็เป็นเวอร์ชั่นที่ปอเองก็เพิ่งจะโหลดมาเล่นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายเวอร์ชั่นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราได้มาเล่นใช่ไหม แล้วก็ตัวละครเนี่ยยังมีน้อยอยู่นะคะ แต่ว่าพอปอมาเล่นเวอร์ชั่นนี้นะคะคือมีตัวละครตัวอื่นแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าตัวละครบางตัวเนี่ยก็จะมีกิจกรรมของตัวเองด้วยนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะมีโคโคนะนะคะ มาเป็นหนามหัวใจแล้วด้วยนะคะ สวัสดีคิซึนะเป็นไง อันนี้คือเป็นลุคเก่าของนางนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าเก่ากึกคือถ้าเทียบกับปัจจุบันแล้วเนี่ย โอ้โห คนละคนเลยนะคะ เหมือนกับว่ามาเกิดใหม่เลยอะนี่เดี๋ยวปอจะขึ้นภาพมาให้ดูนะคะ ว่าระหว่างโคโคนะเวอร์ชั่นยุคแรกกับโคโคนะเวอร์ชั่นยุคปัจจุบันนะคะ มันต่างกันยังไงนะ นี่เราก็จะมีตัวละครตัวอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยปอก็จำชื่อนางไม่ได้นะ แต่ปอเนี่ยเห็นนางเนี่ยอยู่ในชมรมทำคุกกี้นะคะ เดี๋ยวปอจะมาลองกดมือถือดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะปึ๊บโอ้และนี่นะคะคือมือถือค่ะ อ๋อ อันนี้นะคะก็น่าจะเป็นประวัติของทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ นี่ไงก็คือต้องถ่ายไปที่ใบหน้านะคะ แล้วก็มาดูกันเนาะ สำหรับผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่ปอเพิ่งพูดถึงเมื่อกี้นี้นะคะ นางชื่อว่าซากินะคะ และเพื่อนๆค่ะดูนางตอนนี้กับตอนปัจจุบันสิคะ โอ้โห เป็นไง คนละคนเลยนะ คือตอนที่เป็นปัจจุบันเนี่ย โอ้สวยมากนะคะ แต่ว่าตอนที่อยู่ในยุคแรกๆเนี่ยก็น่ารักเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ใช่ไหมล่ะ ส่วนตัวละครตัวอื่นนะคะ ปอก็ไม่มั่นใจว่ามีใครบ้างนะคะ และนี่ค่ะทุกคนผู้หญิงคนนี้นะคะก็อยู่ในชมรมเกมเมอร์หรือเปล่านะ แล้วก็คนนี้ด้วยโอ้ย ฉันจำนายได้แน่ฉันรู้นะว่าแก๊งนายเนี่ยนะ เป็นแก๊งเด็กติดเกมใช่ไหมล่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ มีไลเวอร์จังเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าที่ปอสงสัยก็คือทำไมถึงมีหนามหัวใจถึง2คนเลยนะคะ ก็ดูนี่สิ ไลเวอร์จังอ่ะก็ยังอยู่นะคะส่วนโคโคนาเนี่ยก็โผล่หัวมานะคะงั้นก็แสดงว่ารุ่นพี่เนี่ยมีคนที่ชอบ2คนเหรอคะเนี่ยและนี่เลยนะคะมีอุปกรณ์มากมายเลยค่ะวางอยู่ตรงนี้นะคะเราขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะคะไหนดูซิว่าเราสามารถตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับผม เหมือนว่าจะยังตั้งค่าอะไรไม่ได้เลยนะคะงั้นก็แสดงว่าเรายังคงไม่สามารถปิดรอยเลือดได้นะคะในเวอร์ชันนี้นะครับอ้าวสวัสดีค่ะรุ่นพี่อู้
What's up with her?
โอ้ยเสียงรุ่นพี่หล่ออ่ะจริงจะบอกว่ารุ่นพี่นะคะก็หน้าตาเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะดูสิระหว่างยุคเก่ากับปัจจุบันนะคะก็มีความแตกต่างกันที่ลายเส้นทรงผมนะคะแต่ยังคงความหล่อเหมือนเดิมเลยนะคะไหนมาดูซิว่าตัวละครตัวอื่นนะคะทำอะไรกันบ้างนะนี่เลยก็คือว่าพวกเขาเนี่ยจะมายืนคุยกันอยู่ตรงนี้นะคะเป็นกลุ่มๆเลยนะแล้วก็โอ้ห้องพยาบาลนะคะก็มีนางพยาบาลแล้วนะถึงแม้ว่านางพยาบาลเนี่ยจะมีหน้าตาที่เย็นชาแล้วก็เหมือนเรานะคะโอ้ยนี่ทำไมเธอเนี่ยถึงมีหน้าตาเหมือนฉันเลยล่ะเฮ้ยแต่ว่าปอเนี่ยก็ค่อนข้างชอบเสื้อผ้าของเขาเลยนะคะนี่ไงนี่ไงฉันเจอเข็มฉีดยาแล้วด้วยเอ๊ะอย่าบอกนะคะว่าเราสามารถลักพาตัวกลับบ้านได้น่ะและนี่นะคะก็เป็นห้องเปล่าๆเนาะเฮ้ยมีห้องน้ำด้วยอู้ทำไมห้องน้ำมันมืดขนาดนี้ล่ะคะเนี่ยบอกตามตรงเลยนะคะว่าถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันเหมือนกับห้องน้ำสยองขวัญเลยนะก็ดูนี่สิห้องน้ำนะคะมีคราบต่างๆด้วยนะคะเนี่ยไหนมาดูซิว่าเราคุยได้ไหมอะ เราคุยได้
Well,
แล้วก็
actually,
ทำ quest ได้ด้วย
there is something that I need help with. This is
อู้
really embarrassing, but,
มีเสียงพากย์ด้วยนะคะ
well, I lost my bra somewhere at school. I can't find it anywhere. Don't ask me why my bra is missing. It's a long story, okay? The point is, if you find a bra lying around, it's mine, and I would really appreciate if you'd return it to me. Oh God, this is so embarrassing.
โอเค และก็ดูเหมือนว่าซากินะคะ เขาต้องการให้เราเนี่ยไปหาเสื้อในเนี่ยมาให้นางนะคะ คือเป็น quest เหมือนเดิมเลยนะคะโอเค
You'll look for it? Thanks. I hope you find it.
โอ้ แต่ปอชอบนะ ตรงที่เขามีเสียงพากย์แล้วนะคะ แล้วก็เสียงพากย์เนี่ยโคตรน่ารักเลยนะ ไหนมาดูซิว่าโคโคนาเนี่ยมีภารกิจอะเปล่า โอ้ เหมือนว่าจะไม่มีเลยอะงั้นก็แสดงว่าเราสามารถลักพาตัวซากิกลับบ้านได้หรอ เพราะว่านางเนี่ยเหมือนว่าจะมี quest แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ และนี่นะคะคือเป็นห้องเรียนของเราในยุคแรกๆนะคะ ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยก็คือค่อนข้างแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ คือพัฒนาไปค่อนข้างไกลมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะ สวัสดีจ้าคุณครู ไม่ทราบว่ากำลังยืนรอนักเรียนอยู่เหรอคะเนี่ย ไหน เดี๋ยวปอจะพาขึ้นมาดูชั้น2กันนะคะ ชั้น2เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะเพื่อนๆ ปึ๊บ อุ้ย อ๋อ อันนี้คือเป็นห้องของเราเหรอเนี่ย โอเค ปอเข้าใจละ งั้นเดี๋ยวปอจะลองเดินให้ทั่วๆแล้วกันนะคะ ว่าในยุคนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เลย เหมือนว่าข้างหน้าปอเนี่ยจะมีโรงแสดงละครนะคะ ปึ๊บ อู้ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ปอว่านะ ลักษณะเนี่ยเหมือนจะเป็นหอประชุมเลยนะคะ เฮ้ย อ๋อ เราเข้ามาได้เลยเหรอเนี่ย ดูสิทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีบันไดด้วย อู้ นี่เลยค่ะ ทำไมห้องเนี่ยมันดูเก่าๆ ยังไงก็ไม่รู้นะ แอบน่ากลัว ไปกันดีกว่าค่ะ แต่เราก็ไม่รู้นะคะว่า เสื้อในของซากิเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำเหรอ เอ๋ เอ้า อ๋อ ก็คือเราเข้ามาอาบน้ำตรงนี้ได้นะคะเพื่อนๆ อู้ นี่คือห้องน้ำสมัยก่อนนะคะ คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ว้าว ปอว่าเลิศเลยนะเนี่ย อันนี้คือเป็นชุด พละนะคะ แล้วก็ชุดว่ายน้ำล่ะ อยากเห็น นี่ก็คือเป็นชุดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ว้าย เดี๋ยว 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 เห็นตูด โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว ก็คือค่อนข้างสมจริงไปนิดนึงนะคะ <laughs> คือปัจจุบันเนี่ย เวลาที่เราจะอาบน้ำใช่ไหมคะ เราก็จะนุ่งผ้าขนหนูเนาะ แต่ว่าในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยคือแก้ผ้าเลยนะคะ ทุกคนจริง อ๋อ มันคือหน้ากากเหรอ หน้ากากทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะคะเนี่ย แล้วที่สำคัญนะคะปอเนี่ยต้องมาหาเสื้อในให้ซากิด้วยนะคะโอ้ในที่สุดฉันก็ได้เห็นแล้วว่าก่อนหน้าที่มันจะเป็นเนินเขาซากุระนะคะมันเป็นยังไงเนาะก็คือเป็นแบบนี้เลยนะคะดูสิหุยบอกเลยว่าเขาเนี่ยก็พัฒนามาได้ค่อนข้างก้าวไกลเลยนะคะโอเคซากิฉันเจอเสื้อในของหล่อนแล้วย่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราเนี่ยจะต้องรีบไปเข้าเรียนนะคะเพื่อนๆเฮ้ยทำไม สมาชิกที่อยู่ในห้องของฉันเนี่ยมีแค่2คนวะ นี่เลยค่ะต้องอัพ skill อันแรกให้ครบนะคะ นี่ แล้วเราก็นำเสื้อในนะคะไปส่งคืนให้ซากินะซากิอยู่ไหนน่ะเหมือนว่าซากิจะไม่ได้อยู่ชั้นหนึ่งเลยนะบนชั้นด่านฟ้านะคะคือเป็นแบบนี้เลยค่ะโห เอา นั่นซากินะคะนางอยู่ตรงนี้ค่ะแต่ว่านางเนี่ยกำลังยืนรอโคโคนะอยู่นะคะนี่เธอรับเสื้อในไปสิ
Yes, you found it.
โอ้
Thanks a lot. I owe you one.
ขอบคุณนะ นี่เป็นไงก็คือมีเสียงเกมแล้วนะจ๊ะ รู้สึกว่าตอนนี้นะคะเราเนี่ยสามารถที่จะให้ซากินะคะตามเรามาได้แล้วนะ
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราก็ มี skill นะคะขึ้นมา rank 2แล้วนะคะ มาดูกันว่าเราจะสามารถฉีดยาซากิได้หรือเปล่านะเธอช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหม ได้สินั่นไงนั่นไง เราก็เข้ามาในห้องนี้เลยค่ะไหนมาลองดูซิ ว้าย เฮ้ยแต่ว่าไม่มีรอยเลือดนะเฮ้ยมันได้ผล เพื่อนๆ เฮ้ย ว้าวตอนนี้นะคะเราก็ลักพาตัวซากิได้แล้วนะเฮ้ยเอาดีก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เลยนะคะเนี่ยไปค่ะเดี๋ยวปอจะรีบกลับบ้านนะคะเฮ้ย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 ไหนมาดูซิว่าซากินะคะเป็นยังไงบ้างนะนี่ไง ว้าวตอนนี้ซากิอยู่ในบ้านของฉันนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมารีวิวยันเดเระนะคะเวอร์ชั่นยุคแรกๆของจริงนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปในวันนี้กันนะคะส่วนคลิปหน้านะคะปอจะมาทำอะไรนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกัน ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน